มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 ถึงข้อ 30 พร้อมคำอธิบาย โครงร่าง งองู หนทางในการเข้าสู่อาณาจักรของคนมั่งมี มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 ถึงข้อ 26 มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 ดูเถิดมีคนหนึ่งมาหาพระองค์ทูลว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำดีประการใด จึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 คำอธิบาย 1 การได้ชีวิตนิรันดร์ที่กล่าวไว้ในกิตติคุณมัทธิวต่างกับการได้ชีวิตนิรันดร์ที่กล่าวไว้ในกิตติคุณโยฮัน มัทธิวกล่าวถึงอาณาจักร ส่วนโยฮันได้กล่าวถึงชีวิต การได้รับชีวิตนิรันดร์ในกิตติคุณโยฮันนั้น หมายถึงการที่มนุษย์ได้รับความรอด โดยชีวิตที่ไม่ได้ถูกเนรมิตสร้างของพระเจ้า เพื่อให้เราสามารถเป็นอยู่โดยชีวิตนี้ตั้งแต่บัดนี้จนตราบชั่วนิรันดร์ ส่วนในมัทธิวนั้นการได้ชีวิตนิรันดร์หมายถึงการมีส่วนในความเที่ยงแท้ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายในยุคนี้ โดยชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า และร่วมมีส่วนในการปรากฏของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายในยุคหน้า เช่นนี้จึงได้รับสุขชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้าอย่างบริบูรณ์ยิ่งขึ้น มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 17 พระองค์ตรัสตอบเขาว่าท่านถามเราถึงความดีทำไม มีเพียงผู้เดียวที่ดี แต่ถ้าท่านปรารถนาจะเข้าสู่ชีวิต ก็ให้ถือรักษาพระบัญญัติไว้ มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 17 คำอธิบาย 1 ผู้เดียวนี้ก็คือพระเจ้า มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ดี ตรงนี้ไม่เพียงชี้ให้เห็นว่าชายหนุ่มที่ตั้งคำถามนั้นไม่ดี แต่ยังชี้ให้เห็นด้วยว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า คือเป็นผู้ที่ดีนั้น ถ้าพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้า พระองค์ก็ไม่ดีเช่นกัน มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 17 คำอธิบาย 2 แปลตามตรงคือผู้ที่ดีนั้น มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 17 คำอธิบาย 3 การเข้าสู่ชีวิตในที่นี้หมายถึงการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายนั่นเอง ในเล็บข้อ 23 อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายเป็นขอบเขตแห่งชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เราก็ได้เข้าสู่ชีวิตของพระเจ้า สิ่งนี้แตกต่างไปจากการได้รับความรอด การได้รับความรอดก็คือการที่ชีวิตของพระเจ้าได้เข้าสู่ภายในเราเพื่อเป็นชีวิตของเรา ส่วนการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย คือการที่เราเข้าสู่ชีวิตของพระเจ้า เพื่อจะรับสู่ความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิตของพระเจ้า การได้รับความรอดก็คือการที่เราได้รับการไถ่และบังเกิดใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้รับชีวิตของพระเจ้า ส่วนการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เป็นการที่เราดำเนินชีวิตและเคลื่อนไหวโดยชีวิตของพระเจ้า ส่วนอีกสิ่งหนึ่งเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต ดูข้อ 16 คำอธิบาย 1 มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 17 คำอธิบาย 4 นี่ไม่ใช่เงื่อนไขของการได้รับความรอด แต่มีความเกี่ยวข้องกับการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ซึ่งตามรัฐธรรมนูญของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายนั้น ถ้าหากเราต้องการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เราไม่เพียงต้องบรรลุถึงมาตรฐานแห่งกฎบัญญัติเก่าเท่านั้น แต่ยังต้องบรรลุถึงมาตรฐานแห่งกฎบัญญัติใหม่ ที่กษัตริย์ได้เพิ่มเติมไปด้วย ในวงเล็บบทที่ 5 ข้อ 17 ถึงข้อ 48 การจะได้รับความรอดนั้นต้องการเพียงแค่ความเชื่อเท่านั้น แต่การเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายต้องการความชอบธรรมที่สูงล้ำ ซึ่งเป็นผลมาจากการถือรักษาทั้งกฎบัญญัติเก่าและใหม่ที่กษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ได้เพิ่มเติมให้สมบูรณ์นั่นเอง มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 18 คนนั้นทูลพระองค์ว่า คือพระบัญญัติข้อใดบ้าง พระเยซูตรัสว่า อย่าฆ่าคน อย่าคบชู้ อย่าลักทรัพย์ อย่าเป็นพยานเท็จ มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 19 จงเคารพต่อบิดามารดาของตน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 19 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าเคารพ แปลตามตรงคือนับถือ มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 20 คนหนุ่มนั้นทูลพระองค์ว่า ข้อเหล่านั้นข้าพเจ้าได้ถือรักษาไว้แล้วทุกประการ ข้าพเจ้ายังขาดอะไรอีกบ้าง มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 21 พระเยซูตรัสแก่เขาว่า ถ้าท่านปรารถนาเป็นผู้ครบสมบูรณ์ จงไปขายบรรดาทรัพย์สินซึ่งท่านมีอยู่ แล้วแจกจ่ายให้คนจน แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ทั้งหลาย และจงตามเรามา มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 21 คำอธิบาย 1 ถึงแม้ชายหนุ่มคนนั้นได้ถือรักษากฎบัญญัติเก่าทุกประการ ดังที่เขาได้เข้าใจไปเองก็ตาม เขาก็ยังเป็นผู้ที่ไม่ครบสมบูรณ์ คือยังไม่ได้บรรลุถึงมาตรฐานแห่งข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติใหม่ ที่ได้เพิ่มเติมไว้อยู่ดี เพราะเขาไม่ยอมขายบรรดาสิ่งของที่เขามีอยู่ เพื่อสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ตามข้อเรียกร้องของรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักร ในวงเล็บบทที่ 6 ข้อ 19 ถึงข้อ 21 มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 21 คำอธิบาย 2 การติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือการรักองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือทุกสิ่ง ในวงเล็บบทที่ 10 ข้อ 37 ถึง 38 นี่คือข้อเรียกร้องที่สูงที่สุดในการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 22 เมื่อคนหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์ เพราะว่าเขามีทรัพย์สินเป็นอันมาก มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 22 คำอธิบาย 1 การรักทรัพย์สินฝ่ายวัตถุมากกว่ารักองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทำให้เป็นทุกข์ แต่ผู้ที่รักพระคริสต์เหนือทุกสิ่งนั้น แม้จะสูญเสียทรัพย์สินในบ้านไปก็ยังมีความชื่นชมยินดีอยู่ ในวงเล็บเฮบรายบทที่ 10 ข้อ 24 มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 23 พระเยซูตรัสแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่าเราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่าคนมั่งมีจะเข้าในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายก็ยาก มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 24 เราบอกท่านทั้งหลายอีกว่าตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้า มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 24 คำอธิบาย 1 พระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในที่นี้ได้ชี้ให้เห็นว่าเราไม่สามารถเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าโดยชีวิตธรรมชาติของเราได้ มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 24 คำอธิบาย 2 ในข้อ 23 ใช้คำว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย แต่ข้อนี้ใช้ว่าอาณาจักรของพระเจ้า ขณะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสถ้อยคำนี้อยู่นั้น อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายยังมาไม่ถึง แต่ว่าอาณาจักรของพระเจ้าได้อยู่ที่นั่นแล้ว ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงใช้คำว่าอาณาจักรของพระเจ้า มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 25 เมื่อพวกสาวกได้ยินก็ประหลาดใจมาก จึงทูลว่า ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 25 คำอธิบาย 1 พวกสาวกก็เหมือนกับคริสเตียนส่วนใหญ่ในวันนี้ที่สับสนเรื่องความรอดกับการเข้าอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย พวกเขาได้เอามาปะปนเป็นเรื่องเดียวกัน พระคำที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับคนหนุ่มผู้นั้น เกี่ยวพันกับการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ในวงเล็บข้อ 23 ถึงข้อ 24 แต่พวกสาวกกลับคิดว่าเป็นเรื่องของความรอด ทัศนะเกี่ยวกับความรอดของพวกเขานั้นยังอยู่ในธรรมชาติและธรรมดามาก นอกจากนี้พวกเขายังไม่เข้าใจถึงการเปิดเผยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถึงการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายอีกด้วย มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 26 พระเยซูทอดพระเนตรดูพวกสาวกและตรัสว่าฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะกระทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำได้สารพัด มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 26 คำอธิบาย 1 โดยชีวิตธรรมชาติของเราแล้วก็เหลือกำลังที่จะเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย แต่ถ้าโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าแล้วก็สามารถเข้าได้ ชีวิตนี้ก็คือตัวของพระคริสต์เองที่ได้แจกจ่ายเข้าสู่ภายในเรา เพื่อเราสามารถดำเนินชีวิตแห่งอาณาจักรได้ โดยพระคริสต์ผู้ทรงชูกำลังแก่เราให้สามารถกระทำได้สารพัดนี้ ในเล็บฟิลิปปอยบทที่ 4 ข้อ 13 เราจึงสามารถปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของอาณาจักรได้ จอจานบำเหน็จแห่งอาณาจักร บทที่ 19 ข้อ 27 ถึงบทที่ 20 ข้อ 16 มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 27 และเปโตรทูลตอบพระองค์ว่า ดูเถิดข้าพเจ้าทั้งหลายได้สละสิ่งสารพัดและได้ติดตามพระองค์มา ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้อะไรบ้าง มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 28 พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า เมื่อสิ่งสารพัดจะถูกฟื้นฟู ขณะที่บุตรมนุษย์จะนั่งบนพระที่นั่งแห่งสง่าราศีของพระองค์นั้น พวกท่านที่ได้ติดตามเรามาจะได้นั่งบนบัลลังก์12 ที่ พิพากษาพวกอิสราเอล 12 เผ่า มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 28 คำอธิบาย 1 กรณีนี้ได้ชี้ถึงการฟื้นฟูแห่งยุคอาณาจักรที่จะมาถึง ในวงเล็บกิจการบทที่ 3 ข้อ 21 หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสด็จกลับมา มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 28 คำอธิบาย 2 ในอาณาจักรที่จะมาถึงนั้น ผู้มีชัยชนะจะนั่งบนบัลลังก์เพื่อเป็นกษัตริย์ปกครองทั่วแผ่นดิน ในวงเล็บวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 4 อัครทูต 12 คนแรกซึ่งรวมถึงเปโตรจะทำการพิพากษาพวกอิสราเอล 12 เผ่า และบรรดาผู้มีชัยชนะที่เหลือจะปกครองประเทศต่างๆ ในวงเล็บวิวรณ์บทที่ 2 ข้อ 26 มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 29 ผู้ใดได้สละเรือนหรือพี่น้องชายหญิง หรือบิดามารดา หรือบุตร หรือไร่นาเพราะเห็นแก่นามของเรา ผู้นั้นจะได้รับ100เท่า และจะได้ชีวิตนิรันดร์เป็นมรดกด้วย มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 29 คำอธิบาย 1 การที่ได้รับบ้านเรือนไร่นาและญาติสนิทเป็น100เท่า นั่นก็คือการได้รับบำเหน็จในยุคนี้นั่นเอง ในเล็บมาระโกบทที่ 10 ข้อ 30 กรณีนี้หมายถึงการที่วันนี้เราได้รับสุขจากพี่น้องชายหญิงในองค์พระผู้เป็นเจ้า และยังรับสุขในสิ่งที่พวกเขามีอีกด้วย มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 29 คำอธิบาย 2 อธิบายคำว่า 100 เท่า มีสำเนาต้นฉบับเก่าแก่บางฉบับใช้คำว่าเป็นหลายเท่า มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 29 คำอธิบาย 3 การได้ชีวิตนิรันดร์เป็นมรดกนั้นก็คือการรับบำเหน็จในยุคหน้า ในเล็บลูกาบทที่ 18 ข้อ 29 ถึงข้อ 30 ในการปรากฏของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ด้วยการรับสุขชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่บริบูรณ์กว่าการรับสุขในยุคนี้ มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 30 แต่มีหลายคนที่อยู่ข้างต้นจะกลับไปอยู่ข้างปลาย และที่อยู่ข้างปลายจะกลับไปอยู่ข้างต้น มัทธิวบทที่ 19 ข้อ 30 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าที่อยู่ข้างต้นจะกลับไปอยู่ข้างปลาย ดูบทที่ 20 ข้อ 16 คำอธิบาย 1